ว้าวเฮ้ยจบ เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็น บล็อกไป ดีเนาะ ถ้าเรากดบล็อกค้างมันจะทะลุโล่มันทะลุดาบได้
Six and a half hours later.
<coughs> อะไรครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้นะฮะเราไม่ได้มาเล่น อาร์ วี แต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเราจะมาอยู่ในเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับซึ่งวันนี้มาสั้นๆง่ายๆเลยก็คือผมจะพาท่านผู้ชมไปปลดล็อกสกิลลับนะครับซึ่งเป็นสกิลที่เทพมากๆแถมใช้ยันตัวแทนแค่หนึ่งอันซึ่งมันก็คือสกิล Sakura Dance นั่นเองนะครับผมเมื่อเราตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษในเกมนี้นะครับมันจะชื่อว่า Sakura Dance นะฮะแต่ว่าในภาษาไทยจะชื่อว่าวิชาลับซากุระร่วงหล่นซึ่งวิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่สามารถ ฟันได้สามครั้งแบบนี้นะครับอ่าให้ดูอีกทีโชโชโชนะครับโชโชโชวิชานี้สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายแบบนะครับกับดาบไฟดาบอะไรก็ได้นะฮะมันจะเป็นอะไรที่สวยมากเลยนี่โอ้โหบอกเลยว่าเป็นสกิลหนึ่งที่ใช้ฆ่าบอสพวกบอสแบบตัวยืนเดี่ยวๆเนี่ยดีมากเลยนะฮะแล้วก็พวกลูกกระจอกแบบมาหลายๆตัวนี้เจอสกิลนี้เข้าไปก็โดนกวาดเกลี้ยงได้เหมือนกันนะครับแถมใช้ยันแค่หนึ่งเออเป็นสกิลที่เทพมากมาเอายังไงไปดูกันคลิปนี้ผมอัดหลังจากที่ได้สกิลมาแล้วนะครับผมซึ่งวิธีการเอาก็คือเราต้องเล่นเกมให้จบก่อนรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็มันจะมีเมนูนี้ขึ้นมานะครับสู้กับหลักยอดฝีมืออย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เราก็มาเลือกอันแรกนะครับจริงๆมันจะมีประมาณสามอันหรือสี่อันนะถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือตอนนี้ผมเล่นฉากจบมาได้แค่ฉากจบเดียวนะครับซึ่งมันก็เลยมีแค่สองอันนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าเล่นแล้วได้อะไรแต่สิ่งที่เราจะเอาก็คืออันนี้นะครับนี่นะครับมันจะให้เราสู้สามบอสนะซึ่งการสู้แต่ละบอสเนี่ยคือถ้าสมมุติเราสู้มา ถึงคุณป้าโอโจ้นะครับแล้วเราตายแล้วเราตายนะเราต้องกลับไปสู้กับไอตัวโอนิเกียวบุเนี่ยใหม่นะครับผมตรงนี้แหละฮะมันก็เลยคือความยากและความท้าทายในจุดๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สู้มาถึงเกนอิจิโร่นะฮะคนสุดท้ายแล้วแบบเกิดตายก็ต้องกลับไปสู้กับเกียวบุใหม่แล้วมาสู้โอโจ้ใหม่แล้วแล้วจึงจะสามารถกลับไปสู้กับเกนอิจิโร่ได้อีกครั้งอืมเป็นอะไรที่ยากพอสมควรผมก็เลยจะมาแนะนำไกด์โอเคไปดูไกด์ที่ผมอัดตอนได้สกิลนี้กันมาใช้เลยดีกว่าไปเลยไปกันเลยโอนิเกียวบุอืมมาอันนี้เป็นเทปที่ผม อัดเรียกได้ว่าอัดมาหลายรอบมากนะครับ <laughs> กี่กี่ take แล้วก็ไม่รู้ take นี้ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าโอเคนะฮะสู้โอนิเกียวบุ สิ่งแรกที่ต้องใช้ก็คือประทัดแล้วก็ ดาบไร้คาดจะ ทำให้เลือดมันลดน้อยที่สุดนี่เป็นสิ่งที่โอเคที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเจอมาโอเค ต่อไปก็บล็อกเรื่อยๆนะฮะโอ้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  เออ เออโอ้ได้อยู่ ได้อยู่จะมาตายโชว์จะจะมาตายโชว์ใน take นี้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา บล็อกบล็อก เอาดาบไร้คาดไปกิน มันอีกแป๊บเดียวหลอดจะเต็มแล้วเห็นปะเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่ง ผมเอ้ยผมละเกียดไอ้เกียวบุตรงนี้แหละมันชอบวิ่งอ้อม บล็อกเกอร์เรียกว่า perfect block perfect block ตายครับหลอดแรก ตายแต่อ้าว วิ่งอีกละ เกลียดเกลียดการวิ่งของมันยังเลย จะตาย ดีๆไม่ตายเมื่อ นี่แน่อ่า โอเคครับได้มาหนึ่งหลอดฮะไปลุย การสู้เอา skill ครั้งนี้บอกเลย ต้องสู้ให้ได้ ต้องตานี้ต้องผ่าน ฮึบ ฮึบ บล็อกอ่าอ่า จื้ออันนี้ combo สามครั้งจำได้ ไร้คาดไร้คาดแบบไม่มียันมันจะอันเล็กๆหน่อย รอมันวิ่งฮะวิ่งตามตูดแล้วก็เขียวปุ๊บดึงอ่า ชึบชึบ จับกันอ่ากันไว้ก่อน วิโดดมุมกล้องมุมกล้องมุมกล้องโอเค กันเออไอ้อ้อ ไอเซ่ <laughs> แค่ perfect block แค่ perfect block ก็ทำให้หลอดคุณเต็มได้คุณม้าคุณม้าม้าดีด ม้าดีดโดนปะน่ะหลอดจะเต็มแล้วเห็นปะ ดึงย่าจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยเกียวบุค่าง่าย ค่าง่ายมากเกียวบุ โอเค อันนี้คือไกด์นะฮะท่านผู้ชม ใช้ประทัดหนึ่งอันแล้วก็ skill ดาบไร้คาด ปะต่อไปเป็นคุณป้าโอโจผมจะใช้ ดาวกระจาย ดาวกระจายอันไหนก็ได้นะ แล้วก็ skill เป็น หนึ่งอักขระสองตัวติดนะครับแล้วก็เพิ่มของเป็น เมล็ดกังวานไปลุย ก่อนอื่นอย่าลืมนั่งพักนะครับพักก่อนนะ <laughs> ไม่งั้นยันไม่เต็ม นะครับสู้ฝีมือคนเอ่อยอดฝีมือคนต่อไปลุยกันเลยคุณป้าโอโจ สวัสดีครับป้าเออรู้หมด อันนี้เน้นบล็อกนะฮะสู้กับป้านี่เน้นบล็อก ดูตีนดีๆดูตีนป้าดีๆ ปึ๊บพอโดดปุ๊บดาวกระจาย แล้วก็วิ่งไปสับสับโย ปั๊บปักบล็อกบล็อกบล็อกอย่างเดียว อย่าเพิ่งสวนเน้นบล็อกอุ๊ยแดงโดดเหยียบนี่เนี่ยได้อยู่ได้อยู่ไอ้หลอดเต็มไปมากเห็นปะ บล็อกบล็อก บล็อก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 เป็นหมาเลยตอนนี้ เออ อย่า อย่าโอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนโลแตกโลแตกโอ้ยอย่า อย่าบล็อกอย่างเดียว บล็อกบล็อก บล็อกบล็อก สวนสวน โดดไปปะอ้าวหายไปไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้โห เยอะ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  เตะมาดิไม่เตะเหรอไม่เตะผมฟันนะครับบล็อก บล็อก ตัวนี้เน้นบล็อก คุณป้าเน้นบล็อกย่า ฮือฮือ ดูตีนดีๆเล่นบ่อยๆจะช่ำเอง อันนี้ผมอัดมาหลาย take แล้วโอ้ยโอ้โห นี่ขนาดหลาย take คุณป้าครับคุณทำให้ผมดูแย่นี่สับหัวเข้าไป เยอะโอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ โอเคได้อยู่ เสียบตายหลอดแรกพอได้หลอดแรกแล้ว วิ่งมาตรงกลางแมปนะครับแล้วก็มายืนอยู่แถวๆนี้โอเค แล้วก็เตรียม เรียบร้อยเมล็ดกังวานให้ดี ปึ๊บพอป้าปล่อยวิญญาณออกมาดีดกังวานหนึ่งทีหายหมดเลยโอเคแล้วเราก็ลุยต่อโดยการย่อยเดี๋ยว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 แรงจัง <laughs> ป้า ใจเย็นครับป้าใจเย็นครับป้าอ่ะโอ้ ยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมยังคงหายใจป้าเอาใหม่ขอดื่ม ยึบปึ๊บ เออเน้นบล็อกหลบผีเสื้อด้วยอ่าเฟสสองนี่ยังมีผีเสื้อ ล่วงลงไปครับป้าสับสับอุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยโดดเออตัวหนังสือแดงต้อง โดดโดดหลบให้ดี โอเค ปั๊บ หลบผีเสื้อนี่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 อันนี้คอมโบใหญ่นะจำได้จำได้ โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอถ้าเอาอีกแล้วก็เหมือนเดิมครับ วิ่งมาดีดกังวาน ดีดให้หมดโอเคแล้วก็กลับไปสู้ใหม่มันจะได้ไม่กวนใจ ปล่อยวิญญาณ กวนใจ ดูดูตีนดีๆนะท่านผู้ชม หลบ ไม่ทัน ปึ๊บโดดเหยียบโอเคชึบ ปลาล่วง สับ สับ โอเคโดด ปลาล่วง สับ สับอ่า อันนี้พื้นฐานพื้นฐาน ประมาณนี้คือไกด์ ผมผ่านแล้วแหละโอโจกับไอ โอนิเกียวบุเนี่ยผ่านง่ายมากแต่มันจะไปติดตรงเกนอิจิโร่ฮะ เฮ้ย จื้อเกนอิจิโร่อุ้ย เรียกทำไมอ่ะ จะเต็มหลอดแล้วเนี่ยจะเต็มหลอดแล้วเนี่ย เออเรียบร้อยโอเคครับ ผ่านละผมผ่านหลายรอบแล้ว <laughs> ผมก็เลย ไกด์ก็ประมาณนี้นะครับฟันสองสามฮิตแล้วก็ บล็อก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 เรื่อยๆ โอเคต่อไปจะเป็นเกนอิจิโร่นะฮะ มาอันนี้เนี่ยยากสุดละ เอาเม็ดกังวานออก เอ่อ เตรียมของเตรียมของเลือดนะครับ พระจีซูใช้ต้องใช้แล้วก็อาหารทิพย์ เอามาให้หมดเลยของอันไหนที่เป็นสามารถกินแล้วเพิ่มเลือดได้ นะครับ อืม อันนี้แล้วกันโอเค ส่วน แขนกลเป็นล่ม skill ยังเหมือนเดิม หนึ่งอักขระสองตัวติด นั่งพักก่อน เกนอิจิโร่ใน ร่างนี้นะครับจะไม่เหมือนในร่างที่เราเจอในเนื้อเรื่องนะฮะซึ่งมันจะใช้ skill ซากุระ ลำซากุระใส่เรานะโอเคมาดูกันว่าวิธีรับมือทำยังไงนะครับ มาเลยก่อนอื่นมันจะใช้มาเลย ต้อง perfect block สามครั้งแบบนี้แล้วก็สับสับอ่า อันนี้ผมทับโอ๊ยนี่ไงนั่นนี่ขนาดขนาด ขนาด ขนาดหลาย take แล้วเนี่ยหลาย take เหยียบดาบได้อยู่ได้อยู่เยอะเยอะ ทำไมเลือกใช้ หนึ่งอักขระสองอันติดอุ้ยบล็อกบล็อก บล็อกนี่ต้องกันให้แม่นด้วย ถ้ากันไม่แม่นนี่มันทะลุบล็อกนะฮะสำหรับ skill ซากุระ ร่วงหล่นหุย เหยียบอ่าระบบ ฟับ เออ เจ้าจะทำข้าจะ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  อืม ไม่รู้จะพากอะไรแล้วจะ <laughs> บล็อกอีกบล็อกรอเฮ้ย <laughs> หลบ ดวงสือแดงคือหลบสับ นี่แน่ เยอะ ว่า บล็อกบล็อกพุ่ง นี่มันจะมีช็อตแบบนี้ มันจะทำได้ เดี๋ยวเออ บล็อกบล็อกพุ่งไปข้างหน้านี่ดอกที่สามมันจะฟันเราไม่โดนแล้วเราก็จะสวนมันได้ นี่ทำบ่อยแต่ก็ยังไม่ผ่านนะผมยังไม่ผ่านเลยเนี่ย เทคนี้จะผ่านไหมไม่รู้โอ้โห ว้าวเฮ้ยจบ เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็นบล็อกบล็อกดีนะ ถ้าเรากดบล็อกค้างมันจะทะลุโล่มันทะลุดาบได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง perfect block อย่างเดียว เยอะเยอะ โอ้ย โอ้ย ลูกพี่ เออ ทำไรจะจับเหรอไม่ได้ สับสับโยโอเคหลอดจะเต็มแล้วเยอะจื้อมันทีแบบนี้บล็อกบล็อก หลบสับสับหลอดเต็มหนึ่งโอเค เอออืม อ่าดื่ม อ่าโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เหยียบดาบผมไปถึงร่างสุดท้ายแล้วผมแพ้ตลอดเลย นะฮะไอ้ร่างสองนี้ก็คล้ายๆร่างแรกถีบแล้วมันก็จะฟันฟัน บล็อก แค่ perfect block ก็พอ โอเค จึ๊บ ฟิง ยิงธนูหนึ่งครั้ง ปึ๊บ เยอะเยอะ จึ๊บ เออเออการบล็อกคือสิ่งที่ดีที่ลบ สุดนะครับนี่ บล็อกบล็อก ป้าบใช้อีกปะใช้ใช้ อืมอืม เวลามันจะใช้มันจะขดตัวนะ ดูดีเนี่ยเนี่ยมันจะขดตัวเออลบนะแล้วก็พุ่งเข้าไปหาตัว ฮิตที่สามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ยื้อ นี่ คอมโบนี้ต้องกันแล้วเหยียบ ถีบใช้แน่นอนบล็อกบล็อก ถ้าอยู่ห่างแบบนี้ก็ต้องบล็อกฮิตที่สามด้วย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เอาไม่ใช้ไม่ใช้ฟันส่วนนะ จะจะ จะจะอ่า ยังไง ยังไงพ่อหนุ่ม อัดแทงเหรอเหยียบ <laughs> พี่เหยียบโดนทุกดอกเลยบอกเลยบอกเลย เจอ หุย บล็อกบล็อก บล็อกอืม กดบล็อกแม่นๆแล้วก็เรียบร้อยไม่แปลก เนี่ยไอเนี่ยร่างสุดท้าย ร่างสุดท้ายร่างเนี้ยผมแพ้ร่างเนี้ย โอเค สับ สับ มันจะ คล้ายๆร่างแรกแหละฮะแต่ว่า เออ มันหลบบล็อกมันมันมันหลบฮิตที่สามไม่ได้นะท่านผู้ชมเราต้องบล็อกทั้งสามฮิตอุ้ย หนึ่งสองสาม หลบไม่ได้ผมลองแล้วผมลองผมลองแล้ว เนี่ยแล้วผมก็ไปตายตอนมันใช้สายฟ้าเดี๋ยว แบบแบบ เฮ้ย สับโยสับโย เอื้อ เอื้อเออเอออุ๊ย อันนี้ฟันรัว เฮ้ยสายฟ้าโอ้ยเกือบไปแล้ว อะไร เหยียบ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 ขอพี่กินยาก่อนเถอะ มันจะใช้สายฟ้าสองจังหวะ ปึ๊บ บล็อกบล็อก บล็อกบล็อกเป็นหมาเลยตอนนี้บล็อกบล็อกบล็อก ยังไงเฮ้ยสายฟ้ามา รับฟาด รับฟาดนี่กูทำได้แล้วเฮ้ยใจ มา เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะคลิปนี้ยังไม่ตายด้วยบล็อกบล็อก บล็อกเออ ปกติผมพลาดตรงนี้แหละมันจะมันมันใช้มันสายฟ้าสองทีจุบจุบน้ำลายพันลิ้นพันบล็อกบล็อก จ้ะ ยังไง เฮ้ยสายฟ้า รับ <laughs> นี่ก็ เอากูแล้วเอากูแล้ว เดี๋ยว ยี่นี่จะพัด ไกลแล้ว ไกลแล้ว มาแน่บล็อกบล็อกบล็อก อย่า พระเจ้า ยังไง มาแบบเดิมตลอดเลยนะนาย ไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมเนี่ยเออเต็มเต็มแน่เต็มแน่เย้ ก็กดกดกด อ่า เออ ได้สักที ส่วนมากผมตายตอนเอ้มันปาดสายฟ้ามาสองทีอ่ะคือมันจะรับสายฟ้าสองทีเว้ยท่านผู้ชม โอเค เราต้องกระโดดรับสายฟ้าสองทีอ่ะ นะ นะครับ อ่าคิดว่าน่าจะได้ละ น่าน่าน่าจะได้น่าจะได้ อันนี้ผมไปดูคลิปฝรั่งมานะผมเลยรู้ว่ามันเอามาจากตรงนี้นะฮะนี่ไง ง้อไหนมาลองดิเป็นไง ใช้ยันแค่หนึ่งครับ ฟึบฟึบฟึบ โคตรเท่เลยครับ จู โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะไปแล้วครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย